นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัว แม่หมูมีลูกหมูอยู่สามตัว และได้ปล่อยให้ลูกหมูทั้งสามตัวได้ออกเดินทางไปเผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเอง ลูกหมูทั้งสามตัวได้ออกไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งผู้เกียจคร้านได้ออกไปสร้างบ้านที่ทำจากฟาง เพราะทำง่ายและเร็วที่สุด ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านจากไม้ เพราะแข็งแรงและสวยงาม ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะมีความแข็งแรงและคงทน ต่อมาวันหนึ่ง มีหมาป่าจอมเกเรจ้องจะมากินลูกหมูตัวที่หนึ่ง มันเป่าลมใส่บ้านฟางจนพังทลาย ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สอง แต่หมาป่าก็ตามไป เป่าลมใส่บ้านไม้จนพังทลาย สุดท้ายลูกหมูทั้งสองตัววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าก็ตามมา แต่ก็ไม่สามารถทำลายบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สามได้ เพราะบ้านมีความแข็งแรง ลูกหมูทั้งสามตัวจึงรอดชีวิต คติสอนใจในเรื่องนี้ ความเกลียดค้านแม้จะทำให้เราสบาย แต่ก็อาจนำความทุกข์มาสู่ตนเองได้